เวียดนามแบนดังธิฮองตลอดชีวิตปมเพศสภาพ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือว่า เอฟ ไอ วี บี มีคำสั่งตรวจสอบเพศของนักกีฬาหญิงทีมชาติเวียดนามสองราย ได้แก่ดังธิฮอง และเหงียนฟองกวิง หลังจบเกมที่เอาชนะเปอร์โตริโก สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ผลการตรวจสอบพบว่ามีผู้เล่นหนึ่งรายไม่ผ่านคุณสมบัติค่ะ ทำให้เวียดนามถูกปรับแพ้ทุกนัดในรอบแรกกลุ่ม เอ จากเดิมที่มีสิทธิ์เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจนหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม และต้องไปแข่งขันในรอบจัดอันดับที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ด้วยการพบกับอียิปต์ ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจัดประชุมด่วน หลังได้รับหนังสือจาก เอฟ ไอ วี บี อย่างเป็นทางการ ก่อนมีมติแบนดังธิฮองตลอดชีวิต โดยไม่อนุญาตให้ลงเล่นในวอลเลย์บอลลีกเวียดนาม สองพันยี่สิบห้า รอบสอง และห้ามเข้าร่วมการแข่งขันในระบบของสหพันธ์นับจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดค่ะ คือเรื่องข้อกังขาเกี่ยวกับเพศสภาพของนักกีฬา ด้านตัวแทนสมาคมเขาก็ชี้แจงว่าในปี สองพันยี่สิบห้า กฎการแข่งขันยังไม่บังคับตรวจเพศนักกีฬา แต่ปี สองพันยี่สิบหก หากมีข้อสงสัยจะต้องเข้ารับการตรวจยืนยัน โดยการวิเคราะห์ยีน เอส อาร์ วาย จากตัวอย่างเยื่อบุ หรือตัวอย่างเลือดแห้งของนักกีฬา เพื่อให้มั่นใจว่านักกีฬามีสิทธิ์ลงแข่งอย่างถูกต้อง ด้านสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเตรียมออกหนังสือแจ้งไปยังทุกสโมสรในประเทศ เพื่อยืนยันมติและแนวทางการดำเนินงานอย่างเป็นทางการ หลังการประชุมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN